ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชม เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผมชุมแพ เบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยล่างแบบสี่ตัว สี่สองเก้าหนึ่ง สี่สองเก้าหนึ่ง แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัวสองสี่ห้า สองสี่ สองหกห้า สี่ศูนย์ห้า สี่แปดห้า หกศูนย์ห้า หกสองห้า หกแปดห้า หกหกห้า เด่นบนศูนย์ห้าสองห้า สี่ห้าหกห้าแปดห้า เด่นล่างห้าตัวเดียวสามหกสามแปด สี่หกสี่แปดห้าหกห้าแปด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับสตางค์ดับหน่วยบน ก็แบ่งปัน ดับตัวเดียวสอง แบ่งปันดับตัวเดียวสอง อดีตที่ผ่านมาก็ ดับผ่าน แต่ก็มีหลุดบ้างนะ ผ่านบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเบ่งปันดับหลักน้อยโบนดับสองตัวเดียว ก็เป็นแนวทางที่เบ่งปันอย่างเร็วนะท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วย ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินด้วย ยินดีด้วยแล้วก็ท่านใดที่ ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต่อไปครับผมใบนี้แบ่งปันตัวเดียวดับ ดับ ตัวเดียวดับนะท่านผู้ชม แบ่งปันดับหนึ่งนะดับหนึ่งตัวเดียวนะท่านผู้ชม ดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว ก็แบ่งปันดับแต่เป็นเด่นนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันเป็นดับแต่เด่นนะ แบ่งปันเป็นดับ แต่เป็นเด่นนะท่านผู้ชมนะก็ขอบคุณแนวทาง สุดเด่นทันเป็นดับนะท่านผู้ชมนะหลักสิบ หลักสิบนะ ก็ขอบคุณแนวทางต่อไปครับผม ไผ่.สีทอง ไผ่.สีทอง แบ่งปันทันดับสิบหน่วยบนแบ่งปันดับศูนย์ แบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียว ก็ ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางดับล่าง เบ่งปันดับศูนย์นะเบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียว เบ่งปันทันดับล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับใบนี้ ดับเหลือเด่นหลักร้อยดับเหลือเด่นหลักร้อยนะ เบ่งปันดับหนึ่งสี่หกแปดเก้าเหลือศูนย์สองสามห้าเจ็ด เหลือศูนย์สองสามห้าเจ็ดท่านผู้ชม ดับห้าตัวก็เหลือห้าตัว ดับห้าตัวก็เหลือห้าตัวให้พิจารณา วันนี้มีรักนะต่อไป วันนี้มีรักดับหน่วยบน ดับหนึ่งดับสี่นะดับหนึ่งแล้วก็ดับสี่ เบ่งปันดับสองตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ครับร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยแบ่งปันสี่ศูนย์นะสี่ศูนย์ท่านผู้ชม ในทันที่แล้ว แบ่งปัน เก้าห้า เก้าห้า ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ศูนย์สี่ศูนย์นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ครบล่างชนครบล่างชน ก็แบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหกนะ แบ่งปันหกตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เจ๊กเหมือนกัน สิบหน่วยบนล่างแบบสามตัว สิบหน่วยบนล่างแบบสามตัว หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดนะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปัน สามตัวให้พิจารณาอดีตก็มีหลุดบ้างนะ เจ๊กเหมือนกันเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพหลักหน่วยล่าง หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดนะ ก็แบ่งปัน สี่ตัวให้พิจารณา แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับ Ak คุณปีกุลแบ่งปันทันเด่นล่าง สามสี่ สามสี่ห้าหกนะ สามสี่ห้าหก แบ่งปันสี่ตัว แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้กัปตัน เด่นล่าง สองสูตรศูนย์ สรุปแล้วชนสองพัน สองศูนย์พัน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ครับแปดสอง แปดสาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม แปดสอง แปดสาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม กัปตันนะ กัปตันเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ไม่ชนนะแนวทางใหม่นี้ไม่ชนจับคู่สี่คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้วานชาย แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยล่างสี่สอง สี่สอง ก็ผ่านสองนะสี่สองผ่านสอง แนวทางใหม่นี้ครับผมแปดศูนย์นะแปดศูนย์เนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวให้ ให้พิจารณาท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ สองตัวบนท่านผู้ชม ก็แบ่งปันอดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับเจ็ดแปด เจ็ดแปดนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเจ็ดกับแปด แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ถ้าผู้ชมคลิปนี้เรา เจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม